มาลัยรัตนะที่ประเสริฐสุดบังเกิดขึ้นในศาสนาของพระชินเจ้ามีกี่ประการก่อน37ประการใช่ไหมคะมาลัยใดๆในโลกนั้นเนี่ยไม่เสมอด้วยมาลัยรัตนะที่เป็นไปในโพธิปักขิยธรรม37ประการใช่ไหมคะแม่ยับอันประกอบด้วยอะไรบ้างคะ สติปัฏฐาน4สัมมาปัฏฐาน4อิทธิบาท4อินทรีย์5พละ5โพชฌงค์7อริยมรรคมีองค์8ณถิ่นนี้มีผู้ร้อยมาลัยรัตนะท่านแรกคือใครคะตรงนี้ ท่านชื่ออะไร ยสกุลบุตรท่านที่สอง คือ
บิดาของท่าน
บิดาของท่านฟังธรรมหมวดไหน
อนุปุพพิกถา
ใช่เพราะอะไรคะถึงต้องฟังธรรมหมวดนี้
ท่านเป็นฆราวาส
สาธุเพราะท่านเป็นใช่จิตยังไม่อะไรคะไม่ประณีตพอใช่ไหมคะต้องปรุงแต่งจิตให้อลังการเมื่อปรุงแต่งจิตให้อลังการแล้วเป็นอย่างไรคะฟังอะไรต่อ อริยสัจสี่แทงตลอดในอริยสัจสี่ใช่ไหมคะนั้นคือสองท่านแล้วใช่ไหมคะตรงนี้ตรัสรู้ ทีนี้เดี๋ยวเพราะทำไมท่านถึงต้องฟังซ้ำ
ใคร
ท่านยสกุลบุตรต้องฟังซ้ำถูกไหมคะฟังยส
เพราะตอนแรกท่านได้แค่พระโสดาบัน
ส่ง ทำอนุปุพพิกโทษอนุปุพพิกถาแล้วเนี่ยก็ฟังซ้ำอีก เพราะฉะนั้นเวลาเราศึกษาธรรมะเนี่ยเราต้องฟังซ้ำไหมแม่ส้มแม่ยับซ้ำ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 เยอะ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 ใช่ไหมคะ ใช่เพื่ออะไร นำมา ใช่สาธุค่ะนำมาปฏิบัตินะคะอ้าว ต่อมาท่านได้ฟังอะไรซ้ำอีก อริยสัจสี่พูดนี้อะไร นี้ทุกข์ นี้ทุกขะสมุทัยนี้ทุกขะนิโรธนี้ทุกขะนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจใช่ไหมคะแทงตลอดเป็นพระสกทาคามีพระนาคามีและเป็นพระอรหันต์อ้าว นี้คือเป็นการแทงตลอดเป็นพระอรหันต์ตรงนี้จะมีพระอรหันต์พระโสดาบันแล้วใครตามมาอีกคะแม่
ภรรยา
กับ แม่
ลูกสะใภ้ก็คือ
ภรรยาของพ่อคือแม่ท่านกับภรรยาอดีตภรรยาท่าน
อดีตภรรยา
นะคะแล้วได้ฟังอะไรอีกเหมือนเดิม
อนุปุพพิกถา
และก็
แล้วก็ได้เป็นพระโสดา
แม่ของท่านคือใคร
แม่ของท่านคือนางสุชาดา
สาธุนางสุชาดานี้สำคัญยังไงแล้วนะ
เป็นผู้ที่ถ ข้าวมัทุปายาส
อ๋อเหรอคะถวายข้าวมัทุปายาตใช่ไหมคะอ๋อค่ะนะคะแล้วก็พระองค์จึงได้ตรัสว่า นางนั้นได้ถวายอาหาร เสมอด้วยกับนายอะไรนายจุนทะมีคุณเสมอกันเพราะนางเป็นอาหารมื้อแรกที่เป็นไปเพื่อการ ตรัสรู้นายจุนทะ
อาหารมื้อสุดท้ายเพื่อเป็นไปปรินิพพาน
อนุปาทาปรินิพพานใช่ไหมคะพระศาสดาผู้สูงสุดนั้นมีใจกรุณาโดยยิ่งจึงได้บอกท่านพระอานนท์ว่าให้เธอบอกทุกคนว่านายจุนทะนั้น ไม่ได้ทำอาหารที่ไม่ดีแต่คุณของการให้อาหารของนายจุนทะเสมอด้วยคุณของอาหารมื้อแรกนั้นก็คือเข้าถึงอนุปาทาปรินิพพานมื้อแรกเข้าถึงการดับกิเลสโดยสิ้นเชื้อทั้งหมดคือส อุปาทาปรินิพพานขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้าผู้เลิศพระธรรมอันเลิศหมู่พระอริยสงฆ์อันเลิศที่บังเกิดขึ้นแล้วในกามโลกรูปโลกและอรูปโลก ทั้งที่มีแล้วในอดีตปัจจุบันและจะมีในอนาคตด้วยเสียงกล่าวพวกเราทั้งหลายนั้นมาเข้าเฝ้าพระองค์เพื่อ ปฏิบัติ
เข้าสู่อนุปาทาปรินิพพาน
ด้วยการเข้าถึงธรรมะหมวดที่ประกอบด้วย37ประการชื่อ โพธิปักขิยธรรม37ประการเพื่อร้อยมาลัยรัตนะตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและหมู่พระอริยสงฆ์ทั้งปวง